เนื่องจากละครเรื่องแม่เบี้ยของทางช่องเจ็ดได้ปิดกล้องมาระยะใหญ่แล้วแต่ทำไมล็อตแล้วล็อกเล่าช่องเจ็ดไม่นำมาออกอากาศสักทีวันนี้เรานำสาเหตุที่ละครแม่เบี้ยนางไม่สามารถออกอากาศได้มาเล่าสู่กันฟังจากผู้เขียนกระทู้ในเว็บไซต์พันทิปหมายเลขสมาชิก สาม แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม สอง ค่ะ โดยเจ้าของกระทู้เผยว่าขออนุญาตมาอัปเดตเผื่อใครกำลังอยากรู้ว่า มุนีมนตราที่ว่าเป็นคนเขียนบทโทรทัศน์ละครเรื่อง แม่เบี้ย นี่เขาเป็นใครกัน ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยเพราะอาจไม่ค่อยคุ้นกับชื่อนี้ ซึ่งถ้าโดยส่วนตัวให้เราเดาคิดว่าน่าจะเป็นนามปากกา เพราะเรื่องนี้ใช้ทีมเขียนบทด้วยกันประมาณสามคน โดยได้นำคนที่เคยเขียนบทมธุรสโลกัน เพื่อนแพง ผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ มาเป็นคนที่คอยคุมการเขียนบทของเรื่องนี้ แล้วเอาคนที่เคยเขียนบทไฟล้างไฟ มาเป็นคนเขียนบทใน part เรื่องราวความแซ่บของเหล่าตัวละครผู้หญิง ซึ่งใช้คนเขียนบทเป็นทีมตามความถนัด และเรื่องนี้ใช้คนดูแลบทประมาณสี่คนกันเลยทีเดียว รวมผู้จัดเอสุภชัยด้วย แล้วก็ยังได้มีการเอาคนคุมตัดต่อมาช่วยอ่านและช่วยเรียงเรื่องให้อีกทีหนึ่ง ซึ่งทีมตัดต่อก็มีอย่างต่ำประมาณสามคน ในส่วนของจำนวนตอนนั้น ได้มีการถ่ายทำไปทั้งหมด สิบสี่ ตอน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพอตัดต่อออกมาแล้ว จะได้ on air กี่ตอนอาจจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบสี่ ตอนก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลย ฉะนั้นในเรื่องของบทน่าจะพอไว้ใจได้ในระดับหนึ่งพอสมควร ดูจากผลงานที่ผ่านๆมาของทีมเขียนบทเรื่องนี้แล้ว ส่วนเพลงประกอบละครจะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณสี่เพลงโดยนักร้องคุณภาพทั้งเจนนิเฟอร์คิม มาเรียม ทีชัยเดช ยุ้ยปัทมวันและเทอุเทน ส่วนเรื่องที่ว่าทำไม แม่เบี้ย ถึงไม่ได้ on air เลยสักทีทั้งทั้งที่ก็ปิดกล้องไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ซึ่งก็ผ่านมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วรออะไร ทำไมถึงไม่เอามา on air ตรงส่วนนี้คือยังไม่พร้อมที่จะ on air เนื่องด้วย ซี จี ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และที่สำคัญได้มีการเปลี่ยนทีมทำ ซี จี ใหม่ หลังจากที่ได้ทราบ feedback จากการที่ได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกไปแล้วมีแฟนๆติเรื่อง ซี จี งูที่ยังอาจจะดูไม่สมจริงสักเท่าไหร่ ผู้จัดก็ไม่ได้จะนิ่งนอนใจแต่ด้วยการทำงานก็ต้องให้เกียรติคนทำงานในทุกๆฝ่าย เพราะคุยตกลงกันไว้แล้ว แต่สุดท้ายเพื่อผลงานที่ดีที่สุดผู้จัดก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนทีมที่ทำ ซี จี ใหม่เพื่อที่จะได้ผลงานที่คงคุณภาพตามที่ผู้จัดอยากจะให้งานออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อแฟนๆที่รอชมกัน สุดท้ายหลังจากเปลี่ยนทีมทำ ซี จี ใหม่เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ คุณเต้ย เป็นคนคุมทีมที่ทำ ซี จี ทั้งหมดให้ด้วยตัวเอง ตอนนี้ก็เหมือนต้องมาเริ่มนับหนึ่งการใหม่ตั้งแต่เริ่มร่างโมเดลของงูใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้น ไม่ใช่แค่เอาที่เคยทำแล้วไปให้อีกทีมทำต่อ แต่มันคือการสร้างโมเดลงูใหม่ตั้งแต่เริ่มและอาจจะต้องรออีกหน่อย แต่ตรงส่วนนี้ผู้จัดใช้คำว่าน่าจะอีกนานอยู่ แหะแหะแหะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทันได้ on air หนึ่งถึงสอง ล็อตถัดไปจากล็อตหน้าหรือเปล่า แต่อันนี้ผู้จัดแอบมากระซิบบอกแล้วละว่าน่าจะมาประมาณในช่วงเดือนไหน แต่ก็ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ แต่ขออนุญาตเก็บเป็นความลับก่อน เพราะผู้จัดขอมายังไม่อยากให้บอกในส่วนนี้ เพราะก็ยังไม่รู้ว่า ซี จี อันใหม่นี้จะเสร็จทันหรือเปล่าด้วย ก็คงต้องมารอลุ้นกันต่อไปอีกที สุดท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าแฟนๆจะเข้าใจว่าทำไม ตอนนี้แม่เบี้ยถึงยังไม่ได้ on air เลยสักที และอยากขอเป็นกำลังใจให้ผู้จัดคนเก่งอย่างพี่เอสุภชัยที่ทุ่มเทเพื่อแฟนๆที่รอชมด้วยจ้า ขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนคนดูที่อาจจะรอชมฉากขูดมะพร้าวซึ่งในเวอร์ชั่นของละครนี้จะตัดฉากนี้ออกไม่มีการขูดมะพร้าวนะแต่จะเป็นการเพิ่มฉากเมขลา บีบกะทิ กับสายชนแทนเผื่อมีดราม่าเดี๋ยวหาว่าช่องเจ็ดมาตัดฉากขูดมะพร้าวออกทำไมซึ่งจริงๆมันจะไม่มีการใส่ฉากนี้ตั้งแต่ต้นเนื่องด้วยติดปัญหาลิขสิทธิ์บางอย่างที่ผู้จัดก็เพิ่งจะทราบแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ และท้ายที่สุดแล้วละครรสแซ่บแห่งปีแม่เบี้ยจะได้ออกอากาศเมื่อไหร่ฝากแฟนๆติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาจากเจ้าของกระทู้ด้วยนะคะ